した場合、速やかに警察に通報して、10年以下の懲役または50万円以下の罰金を。
Oi? É perto de Minato, é perto de Minato.
ไปไหมไป เดินเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวกลับโรงแรม ห้างนี่เยอะมากเลยลูมิเนะ
เข้ามาสิ
ถอยมาไหมให้มาถอยมาอยู่กับมิวไหม
โอเค
ไป เออทำไมบอก ย่าอยากถ่ายรูปกับเมืองตอนกลางคืนที่แบบปีใหม่เฉยๆเก็บไว้ดู แล้วแบบที่มันดูแล้วรู้ว่าเป็นนี่ ว่าอยากจะทำแบบนั้นเนี่ยแบบ
ตรงๆยาว
เก็บไว้ว่าแบบชีวิตเราไปทำอะไรมาบ้าง แต่ยังไม่เริ่มทำ
ๆตรงๆยาวๆเลยตรงๆยาวๆเลย
君のプロミスいいねを待ってる人だろう。
じゃあ私にもください。いいのください。
プロミスいいね。
ああ、なんか元気になった。新しいね。
I give my T-shirt and keychain and so my book. Okay. Please don't move. So I do not sell these items online Korean here now. If you don't have cash, okay, so some people put the coins 1 yen, 5 yen, 10 yen, 100 yen. But I don't need it because I'm homeless, right? This is my job. This is my life. I don't accept. Okay? So the message I want to tell you through my performance is, for the first time, keep on going, keep on smiling, till the day we die, make some noise! Okay, thank you so much. Okay, let me close the show. Let me close the show. Okay, everybody, please clap. Okay,
อันนี้มันสถานีอะไรวะชินจูกุ Terminal Station
ไม่เปิดอยู่เลย อย่างเงี้ยขอช็อปเข้าไปได้ไหม
เนี่ยเดินไปสุดนู่นเลยตรงแยก
ไม่อยากเล่นมันดอกไม่อยากเอา
เฮ้ยเขียวแล้วชุย
ว่าหรือเป็นเพราะว่า ไอ้น้ำนั่น
นี่ไง
ออกจากโรงแรม
คิโนคุนิยะเนี่ยปิดแล้ว
อีกรอบ
ปิดกันโคตรไวอะ
ไม่แต่ประเด็นอ่ะประเด็นคือที่นอน ถ้ามันแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ก็อ่านไม่ออกว่ะ
ไม่เอา ก็ต้องดูโซนแบบ section
นะ
แต่ยังไงพอได้ดิแต่มันแบบแปลไม่ออกว่ะแต่อ่านแบบอ่านสะกดได้อะ
นั่น เออ ไม่คือถ้าบางคำเราอ่านออกอ่ะมันบางทีเราก็ยังพอจับใจความได้ว่ามันหมายถึงอะไร พอสะกดได้แต่กว่าจะอ่านเสร็จทีละหน้า <laughs> คือถ้ามันใช้บ่อยมันจะจำตัวอักษรได้พอมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันจะลืม อันนี้อะไรวะ ยูนิโคล
เรื่องนี้กับกินไหม
มันปิดกันแล้วก็ไม่แปลกเพราะนี่มันกี่โมงแล้วจะ5 ทุ่มแล้ว
ว่าเย็นอยู่ ไม่ก็เย็นอยู่อะแต่ว่า หรือก็
เนี่ยเมโทรยังลงไปได้อยู่
ที่เป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเรื่องพวกนี้เลยยกเว้นในครอบครัว
อันนี้อะไรอ่ะ
แบบไม่แบบครอบครัวใกล้ชิดเลย
ในกาคุ้น
ยากก็ต้องหนูต้องให้
โลโก้นี้ปะ
แต่ของที่คุณพูดมาก็ใกล้ชิดเหมือนกัน
ในกาคุ้นโลโก้นี้ไหมเมืองไทยเราก็มี
อะไรอ่ะ
ทากาชิมายะไง
อ๋อเออใช่
แบบใกล้ชิดเซเว่น ก็ต้องเป็นขนมแหละ เลยยาก
เนี่ยซันโครม
ตอนแรกจะซื้อออยผมเลยก็เคยให้ไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิ อิเซตัน
ย่า
ไอ้กาดไม่ใช่อิเซตันเว้ย
ซื้อชาอะไรอย่างงี้ได้ปะ
มันไม่ใช่ทากาชิมายะเฮ้ย
แบบคนแก่
อันนี้ก็ปิดแล้ว Apple Store
ซื้อออย
Apple Store มั้ย
ใหญ่อะนะโอ้ยสวยอ่ะมันเป็นดารุมะฮะ
Apple Store
ออยผมกับขนม
ปิดยังวะปิดแล้ว ปิดยังวะปิดแล้ว
เออ
Apple Store ปิดแล้วเนี่ย
มาเลย
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ไก่มันเป็น ไม่ใช่ทากาอิเซตัน
แล้วเราจะเดินซ้ายยัง
ฮะ ไปสุดตรงแยกก่อนเดี๋ยว
เราจะวนกลับได้ยัง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาเลี้ยวตรงนี้
ซ้ายยัง
ตรงนี้ยัง
ใช่ตรงนี้แหละ
เออ
นี่อีเกียตึกอีเกีย
ในที่สุด
ตึกอีเกีย
กำลังจะได้ไปฉี่แล้ว
เออ ตรงยาวๆนี่ก็ถึงโรงแรม แล้วก็แวะ
สถานี ลงไปเมโทรว่าล่ะเข้าห้องน้ำเลย
แฟมิลี่มาร์ทก็มีปะ ข้างหลังอ่ะ
ข้างล่างเป็นสถานีอันนี้เราซันโคมแล้วอะไรชินจูกุซันอีเซตันเว้ยไม่ใช่ เมล เนี่ยอีเซตัน
เออ
ไม่ใช่นั่นไม่
ก็คือห้างอะ
ใช่ทากาเป็นอีเซตัน ที่เคยอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไงปิดไปแล้ว อีเซตัน
Sospechar poco.
เฮ้ย
ฮัลโหล
ยูนิโคลมันติดกันมากเลยนี่ก็ยูนิโคลนั่นก็ยูนิโคล
แวะ Happy New Year ไว้ก่อนเลย ได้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 
อิเซตันเนี่ย
ฮัลโหล
department store
ใครนี่ใครนี่ใคร การเอง ฮัลโหลฮัลโหล
เย็นเชียบ
ซูชิโร่ ซูชิโร่กับยูนิโคเจ้าของเดียวกันปะเนี่ยเห็นแม่งมีอยู่ด้วยกันตลอดเลย
ยูนิโคมันใกล้กันมากเลยเมื่อกี้ตรงนั้นก็มีเห็นปะ
เห็น
ติดกันมากเลย โตเกียว
กี่องศาแล้วเนี่ย เย็นปะอยู่ว่าเย็นอยู่นะ
เย็น เย็นเจี๊ยบ
最近は結構確かに。